สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเปรียบเทียบจำนวนคละกันนะคะ
การเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะ ให้เปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะคะ ถ้าจำนวนนับใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมากกว่านั่นเองค่ะ ถ้าจำนวนนับเท่ากันนะคะ ให้เปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เศษส่วนใดมากกว่าจำนวนคละนั้นก็จะมากกว่าค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ให้เปรียบเทียบ2นะคะจำนวน2เศษ3ส่วน4กับ3นะคะจำนวน3เศษ5ส่วน8เปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ พบว่านะคะจำนวนนับก็คือ2กับ3นะคะ2น้อยกว่า3ดังนั้นนะคะ ดังนั้นจำนวน2เศษ3ส่วน4น้อยกว่า3เศษ5ส่วน8นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะ เราจะเปรียบเทียบ จำนวน5เศษ3ส่วน4นะคะ กับ จำนวน5เศษ5ส่วน12นะคะ เปรียบเทียบจำนวนนับเราจะพบว่า5เท่ากับ5ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะพิจารณานะคะ ตัวเศษส่วน คือ เศษ3ส่วน4กับ เศษ5ส่วน12นะคะ เนื่องจากเศษ3ส่วน4เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ12นะคะ เราก็ใช้วิธีการคูณ ทำตัวส่วน ให้เท่ากันนะคะ4คูณอะไรได้12 4คูณกับ3ใช่ไหมคะเราก็นำ3ไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ค่ะเนื่องจากเศษ3ส่วน4นะคะทำตัวส่วนให้เท่ากันเราจะ นำ เลข3นะคะ คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ จะได้เท่ากับเศษ9ส่วน12นะคะ และ และเศษ9ส่วน12นะคะ เราจะมาเปรียบเทียบเศษ5ส่วน12กันค่ะ สังเกตได้ว่าตัวเศษนะคะ9มากกว่า5ดังนั้นเศษ9ส่วน12จะมากกว่าเศษ5ส่วน12นะคะนั่นคือเศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ5ส่วน12นะคะดังนั้นค่ะ5นะคะจำนวน5เศษ3ส่วน4มากกว่าจำนวน5เศษ5ส่วน12คำตอบก็คือจำนวน5เศษ3ส่วน4มากกว่าจำนวน5เศษ5ส่วน12ค่ะ
สำหรับวันนี้ครูจอยขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากติดตามสนุกกับคณิตบายครูจอยด้วยนะคะ